เส้นแรกซ้ำกันสองคนครับ
ได้ได้ได้ สวัสดีค่ะ นี่เป็นตัวแทนนาถาออสตานะคะ
สามห้าเจ็ดหนึ่งไม่ใช่ครับที่ถูกต้องคือสี่ห้าเจ็ดหนึ่งเชิญครับสี่ห้าเจ็ดหนึ่งขึ้นไปเลยครับ
ทุกคนทำมืออย่างนี้ พูดว่านาถาสู้สู้นาถา
สี่ห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ
สู้สู้แล้วก็เขียน
สี่เก้าเก้าสอง สี่สองแปดสาม สี่เก้าเก้าสอง สี่สองแปดสามถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วภายในสิบนาทีครับมาแสดงตัวที่นี่นะครับเพื่อขึ้นรับรางวัลครับ
ทุกคนพร้อมนะสามสองหนึ่งนาถา
โซโซ
นาถา
โซโซ
นาถา
โซโซ
น้องๆออสตาเขาจะได้รู้ว่าเราเชียร์เขาอยู่นาถานะคะเพราะว่าเป็นนาถาออสตานะโอเคนะโอเคหนึ่งสองหนึ่งนาถา
โซโซนาธาโซโซนาธาโซโซ
ครับเกมของสนามเริ่มแล้ว เสื้อสีน้ำเงินล้วนครับ อดีตทีมชาติไทยครับบุกจากซ้ายไปขวา ในขณะที่ ทีม วี ที หลวงพ่อลงกฎรวมดาราบุกจากขวาไปซ้ายในเสื้อสีเหลือง สีเหลือง ขึ้นมาแต่ไม่ล้ำหน้าด้วยนะเอาละครับ
เอาครับวิรัตวันจันทร์ครับเติมขึ้นมาโคนเข้าไปบล็อกครับ สวนกลับขึ้นมาครับทางด้านศิลปินดารา จ่ายตัดมาด้านในสวยแล้วยิงเลยลูกนี้ ตัวอย่างวิรัตวันจันทร์ครับอดีตทีมชาติไทยครับอุทัยศรีเกตผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยครับศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยและธรรมศาสตร์ครับ แล้วเปลี่ยนชัยวัฒน์ครับทีมชาติไทยสโมสรครับ สแกนสนามครับอดีตทีมชาติไทย ที่หลายสวยครับ ด้านซ้ายก็ไปอยู่ข้างใน ตรงกลางมานะครับนี่คือเท้าช่อทองครับเกมพัดเดินเมืองไทยครับ เจอมิสมาพลครับยืนคู่กับธวัชชัยคำวงอ่อนตระกูลขวามือไลอันกุ้งครับสุชินธรรมบ้า
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
มาตัดมา
นู่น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 
เซตขึ้นมาเล่นใหม่
ไอ้กับที่ไหนวะนี่นี่ไอ้กับ
ขึ้นมาเป็นลูกทำได้ดีทีเดียวครับ ขอเสียงกองเชียร์ของศิลปินดาราหน่อย ขอเสียงเชียร์ปิยพงษ์ผิวอ่อนและเฉลิมวุฒิสกาพลหน่อยเลย เอาละครับสู้กันแล้ว
ไหนไหนไหน
ในระดับตำนานครับวันนี้ตำนานอดีตทีมชาติไทยได้เปรียบแน่นอนครับสำหรับการรวบรวมอายุผู้เล่นครับ